ไปบินกับมันเลย บินกับมันเลย
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ไป
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ไป ไปแล้ว
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไปแล้ว ไปแล้ว สนุกแล้วล่ะ สนุกแล้วล่ะ ไปลูกไปลูก ไปลูกไปลูก
เปียกปูน เปียกปูนมาเร็ว เปียกปูนเหรอมาแล้วเหรออืม เปียกปูนมาแล้วเหรอ
เวลาแปดนาฬิกา